สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ใช้งานโปรแกรม davici Resolve ในการตัดต่อวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์ อยู่แล้วเป็นปกติ ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับว่าสถานะแสดงเวลาในโปรแกรม davinci Resolve ก็จะมีรูปแบบเป็นชั่วโมงนาที วินาที และก็เฟรม ซึ่งเขาก็จะมีค่าเริ่มต้น ซึ่งเป็นค่ามาตรฐาน เริ่มต้นอยู่ที่ชั่วโมงที่ หนึ่งทำให้ท่านที่มีความคุ้นเคยกับการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เริ่มต้นในชั่วโมงที่ ศูนย์ หรือเริ่มต้นจาก ศูนย์ มีอาการสับสนได้นะครับในบางครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของผม ซึ่งอยากจะ mark จุดในวิดีโอ เพื่อเอาไปทำ timestamp ให้กับคอนเทนต์ที่กำลังตัดต่อ และโดยปกติโครงสร้างระบบ timestamp ในคอนเทนต์อย่างเช่นใน YouTube เขาก็จะเริ่มต้นที่ ศูนย์ คือเริ่มต้นที่ชั่วโมงที่ ศูนย์ นาทีที่ ศูนย์ วินาทีที่ ศูนย์ แล้วก็เฟรมที่ ศูนย์ ดังนั้นในกรณีที่มาทำคอนเทนต์แล้วเครื่องมือที่เราใช้มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ชั่วโมงที่ ศูนย์หนึ่ง หรือชั่วโมงที่ หนึ่ง ก็อาจจะสร้างความปวดหัวและก็ความสับสนเหมือนอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยู่ในโปรแกรม davinci Resolve แล้วอยู่ในหมวด edit ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า Time Code จะอยู่ที่มุมด้านซ้ายมือด้านบนของหน้าต่างหรือว่าเครื่องมือ timeline ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าเวลาเริ่มต้นของเขาก็จะอยู่ที่ชั่วโมงที่ หนึ่ง หรือที่เราเห็นตัวเลขเป็น ศูนย์หนึ่ง จากนั้นก็จะตามด้วยนาทีที่ ศูนย์ศูนย์ วินาทีที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เฟรมที่ ศูนย์ศูนย์ ดังนั้นในครั้งนี้เราก็จะมาเปลี่ยนค่าชั่วโมงเริ่มต้นให้กับ timeline ในโปรแกรม davinci Resolve กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เปิดหน้าต่าง Media Pool ขึ้นมา อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่หมวด edit การเปิดหน้าต่าง Media Pool ขึ้นมาก็ขึ้นไปที่มุมด้านซ้ายด้านบนของหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นปุ่มหรือว่าไอคอน Media Pool อยู่ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้คลิกขวาครับตรง Timeline ที่เราได้สร้างไว้ ตรงแถบเมนูลัดนะครับ เลือกไปที่ Timeline แล้วก็เลือกไปที่รายการ Starting Time Code ตรงนี้แหละครับ เราก็จะเห็นกรอบโต้ตอบ Set New Start Time Code ปรากฏขึ้นมา ตรงช่อง New Start เนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นตัวเลข ศูนย์หนึ่ง ก็คือชั่วโมงที่ หนึ่ง ดังนั้นถ้าหากเราต้องการที่จะกำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็นชั่วโมงที่ ศูนย์ ก็สามารถที่จะแก้ไขตัวเลข ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นตัวเลข ศูนย์ศูนย์ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของนาที วินาที แล้วก็เฟรมก็คงค่าเป็นตัวเลข ศูนย์ศูนย์ ไว้ แล้วก็กดปุ่มโอเค ก็จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้เวลาเริ่มต้นใน Time Code ของโปรแกรมก็จะเริ่มต้นที่ชั่วโมงที่ ศูนย์ เดี๋ยวผมเลื่อนหัวอ่านกลับมาที่จุดเริ่มต้น ก็จะเห็นว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่ ศูนย์ศูนย์ หมดแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของชั่วโมง นาที วินาที แล้วก็เฟรม ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยทำให้การตัดต่อคอนเทนต์ในโปรแกรม davinci Resolve ของทุกท่านสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ ครั้งนี้ก็สวัสดีครับ